สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับที่มีใจรักชื่นชอบในการตกปลานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับคลิปนี้ก็ อาบอมก็มา ทำตามคำเรียกร้องนะครับของบรรดาพี่ๆน้าๆนักตกปลาและหลายท่านนะครับ มีน้าๆขอมาครับ ว่าน้าบอม หมายตกปลาธรรมชาติที่เขื่อนลำตะคองเนี่ย มีจุดไหนบ้าง บางท่านก็ได้ทราบมาว่า หมายที่ เลียบทางรถไฟ มีตรงไหนบ้างแล้วเส้นทาง เป็นอย่างไรบ้าง เขายากไหมหรืออะไรยังไงนะครับ หมายเนี่ย ที่เราเคยมาตกนะครับก็จะมีหลายจุดนะครับ จุดที่ เข้ายากหน่อย แต่ปลาเนี่ย โอ้ไซส์ก็ใหญ่ ใหญ่แบบว่า ก็คุ้มฮะคุ้มค่านะแต่ว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยว น้าบอมจะพาไปนะครับ สำหรับเขื่อนลำตะคองนะครับ เป็นหมายธรรมชาติ ที่ จะอยู่ คนละฝั่งนะครับคนละฝั่งกับ ที่น้าบอมเคยไปตกนะครับ ฝั่งทางติดถนนบายพาสนะครับ แต่ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เขาเรียกกันว่า บ้านหนองกระทุ่มนะครับ ส่วน น้าบอมจะไม่ ปักหมุดที่หมายนะครับเพราะว่าความคลาดเคลื่อนของ GPS เนี่ยมันมีสูง เดี๋ยวนะจะไปไม่ถูกกันนะครับหรืออาจจะไปหลง เส้นทางที่จะเข้าไปนะครับ ส่วนที่ น้าบอมจะให้นะหลายท่านคือปักหมุดคือที่ โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มนะครับปากช่อง
อืม
นะครับ ให้ปักหมุดอยู่เริ่มต้นอยู่ต้นทางตรงนี้เลยนะครับ ปักหมุดมาเลยที่โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มปากช่องนะครับ หรือ ถ้าไม่เข้าใจไงเดี๋ยวน้าบอมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับเบอร์โทรของน้าบอมเองนะครับก็โทรมาถามได้นะครับ ว่าเส้นทางอะไรยังไงนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปเราเริ่มเดินทางเลยนะครับ ว่าเราจะ เราเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ ว่าเราจะไปทางไหนต่ออะไรยังไงนะครับ มาติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับผม เส้นทางตรงนี้นะครับ ก็ขับลงมาเรื่อยๆเลยนะครับนะ ครับ จะถึงสถานีรถไฟนะครับ สถานีรถไฟจันทึกนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วครับลงไปเรื่อยๆเลย ครับ ทางก็จะเป็นแบบ แนวนี้นะครับ นี่ ขับรถตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถึงจุดนี้ครับให้เลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวาตรงรถไฟข้ามทางรถไฟไปนะครับ
เนี่ยเหรอ โอ้ย
ครับให้ข้ามทางรถไฟนี้นะครับ ขับลงไปนิดนึงครับนี่ครับ ไปเส้นทางนี้นะ เลียบทางรถไฟไป ทางก็จะประมาณนี้ครับขรุขระลูกรังหน่อย
ไม่หน่อยนะเฮ้ยเยอะเลย รถเก๋ง
ทางก็ ขึ้นเขามาหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ร่องเขานะครับ แต่เส้นทางนี้ก็ขับระมัดระวังหน่อยนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ทางนี้ก็จะลงเขานิดนึง ระวังหน่อย เริ่มต้นหมายแรกกันเลยนะครับนะ ตอนนี้ก็ปริมาณน้ำก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นหมายแรกครับเนี่ยเลี้ยวเข้าไปเลย ครับก็มีบรรดานาๆเขาก็มาตกปลากันนะครับ ก็หมายตรงนี้ครับก็เป็นหมายอีก หนึ่งหมายนะครับนะ มีที่มีบรรดาน้าตกปลาครับและหลายท่านก็ได้ชื่นชอบ จุดๆตรงนี้นะครับ แต่ว่าทางลงเนี่ยมันก็จะ ยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปสำรวจเลยครับนะ นี่ครับ ทางลงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็มีนาๆนะครับบางท่านก็ตกอยู่ตรงนู้นนะครับ ทางลง ก็ จุดนี้ก็จะชันๆหน่อยนะครับ นี่ นะครับ ก็มีน้าหลายท่านนะครับก็จุดนี้ได้ชื่นชอบมาก นะครับ นะครับ ถือว่าไม้สวยนะครับนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินสำรวจกัน เห็นบางโคตรเยอะ <laughs> ครับ แต่ตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นหมายธรรมชาตินะครับนะ ก็มีนาๆหลายทีมงานนะครับแต่จุดนี้ก็ที่เคยมาตกนี่ก็มีไซส์ใหญ่อยู่นะในพวกยี่สกพวกปลาตะเพียน
ตะเพียนเขาได้หลายอยู่
ครับ
มาเมื่อคืน
ก็จุดนี้ครับนะเขาก็ลงประมาณ 4-5 คัน
นี้มาตอนเช้ายังไม่กินเลย
ครับ ขอบคุณมากครับผม นะครับมันหมายครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดนึงกันต่อ เอ้ย สวัสดีครับ ขออนุญาตครับผม <laughs> เป็นไงบ้างครับมาตั้งแต่ตอนไหนกัน
มาแต่เมื่อคืนแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ ปลาเข้าดีไหมครับผม
ได้อยู่ครับผม
เอาดีอยู่แล้วพี่
เอาไปแช่ข้างบนละ
<laughs>
เพิ่งมาแล้วครับเนี่ย
ครับผมพอดีว่ามาสำรวจหมายให้นะทางลพบุรีเขาขอมาก็เลย เขาอยากมาตกที่ลำตะคอง
อ๋อเมืองเหรอ
ลำตะคองยินดีต้อนรับครับ
ครับ ครับผม
ลำตะคองยินดีต้อนรับ
<laughs> ก็เลยว่าเขาให้มาหาหมายธรรมชาติ ทางพวกนักตกปลาที่เขื่อนป่าสักอ่ะ เขาขอมาก็เลยอ่ะพามาสักหน่อยนี่ครับ ตั้งแคมป์ตกปลากันนะครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ หมายธรรมชาติครับนะ มาที่เขื่อนลำตะคองครับ ไม่มีผิดหวังนะครับปลาก็ไซส์โอ้โห ก็ไซส์ใหญ่ครับตามที่นบอมเคยมาตกเนี่ยก็ปลาตะเพียนก็ไซส์โลครึ่ง ใหญ่สุดก็2 โลนะครับแล้วก็ปลานิล ไซส์ big ๆเลยนะครับแล้วจุดเนี้ย ก็ มีคนเคยได้ปลายี่สกนะครับไซส์ใหญ่เหมือนกัน ครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์ไปกับนาๆนะครับ นี่ <laughs> ครับผม เดี๋ยวจุดต่อไปครับเดี๋ยวนะผมจะพาไปนะครับอาจจะเข้าไปลึกหน่อยนะ ที่ว่า อยู่ตรงหน้าสถานีนะแต่เป็นยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยว ไปติดตามรับชมกันนะครับ ครับทางขึ้นก็ เดินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวหมายต่อไป นะครับ <coughs> แต่ก็ โห เมื่อกี้ก็ นะก็ได้แต้มไปหลายแต้มนะครับมาค้างคืน นะครับ ครับเดี๋ยวนวมจะพาไป จุดที่2นะครับก็ จะห่างจากจุดเนี้ย ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับไปดูกัน ครับ ก็ขับตรงไปอีกหน่อยครับ เส้นทางก็จะมี ประมาณนี้นะครับ
ค่ะเอาเลย
ครับเดี๋ยวจุดนี้ครับไปดูจุดหนึ่งนะครับ ลงไปข้างล่าง จุดนี้ก็หนึ่งจุดนะครับที่ว่า เคยมาตกนะครับ นี่ นี่แหละ จอดตรงร่มเนี่ย ร่มนู้น ครับ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดครับนะ แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะมาตีปลากระสูบกันนะครับ ก็มีบาร์ที่ว่านะเขา บรรดานะเขามาตั้งแคมป์ตกปลาก็มีนะครับ ที่จอดรถก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ทางก็จะประมาณนี้ หินเยอะครับตรงนี้ที่ว่าอาบอมเคย มาตก <coughs> ตรงนี้ครับว่า <coughs> ได้ ปลาตะเพียนปลากระมังนะครับ หมายสวยครับนะ แต่ว่าอุปสรรคก็จะมีนะครับคือหิน โขดหินก็จะเยอะหน่อย นะครับก็ตีปลากระสูบกันนะครับ คลื่นลมแรงนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น จุดที่2ครับนะ ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ถามว่า อุปสรรค ที่ว่าเคยเจอนะครับเป็นยังไง หินนะครับ ก็จะมีพวกโขดหินเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกหน้าครับ มันเป็นแค่บางหน้านะครับวันนี้หน้าตรงนู้นก็ จะไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่า ทางเดินไปก็จะยากนิดนึงนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ ถ้าตีไปช่วงเนี้ย ก็จะมี หินนิดนึงนะครับแต่ว่าให้ตีเยื้องไปทางนู้น เยื้องไปทางที่ว่าตรงจุดแรกที่น้าบอมพาลงอ่ะ ให้เยื้องไปทางนู้นอ่ะ จะไม่มีอุปสรรคเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี นิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ครับเดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดอีกหนึ่งจุดนะครับ จุดนี้คือ มีนะ ได้ผลงานที่ว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าทางลงจะเป็นยังไงนะครับจะดี กว่าจุดนี้หรือจะลำบากกว่าจุดนี้ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าสถานีรถไฟคลองขนานจิตนะครับ นี่ครับลักษณะทางลงครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะยากกว่าจุด ตรงนั้นหน่อยนะครับ ทางลงครับโอ้โห ยอด นี่ครับ ก็มี ที่นะ บางท่านนะครับที่ได้บอกนะครับว่าจุดตรงเนี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ มีปลาใหญ่นะครับ แต่ทางลงนะครับก็จะลำบากหน่อยนะครับ ถามว่าเหมาะไหมกับการตั้งแคมป์มาตกปลาตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่พิจารณานะครับ <laughs> นี่น้องก็พามา หมายที่ว่า หน้าสถานีนะครับ โอ้ นี่ครับ ก็พอตีได้ครับนะตรงนี้ ฮะ ล่มหน่อย นะครับ อุปสรรคก็เป็นตอไม้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น นะครับ ก็จะมีบ้านคนนะครับ พอได้อยู่นะ แล้วก็มีจุดตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีจุดตรงนู้นนะครับตรงนู้น ตรงนู้นหนึ่งจุดนะครับ ตรงนั้นก็ตีได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับ ทางลงก็จะลำบากหน่อยนะครับ แต่ถ้ากะเหมาะกับการ ตั้งแคมป์นะครับ แล้วบอมคิดว่าจุด1กับจุด2นะครับโอเค ครับแต่ว่าจุดตรงเนี้ยที่มีน้าๆที่เขามาตกกันเนี่ย คือเขาไม่ได้มาอยู่ค้างคืนนะครับ มาเช้าแล้วก็เย็นกลับนะครับ อุปสรรคก็คือทางลงนะครับ ทางลงก็จะลำบากนิดนึง แล้วก็สภาพหมายก็จะ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่มีตัวครับ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า นาจะชื่นชอบหรือเปล่ากับจุดตรงที่3นะครับ แต่ถ้าสำหรับน้าบอมแล้วคิดว่า จุดที่1กับที่2นะครับ เหมาะสุดละการที่เรามาตั้งแคมป์ตกปลานะครับ แล้วก็ โอกาสที่ได้ปลาใหญ่ก็มีนะครับ จุดที่1นะครับ ส่วนจุดที่2ก็มีนะครับแต่อุปสรรคก็คือหินพวกโขดหินนี่ก็จะเยอะหน่อยนะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวไปดู วิวบรรยากาศกันนะครับ ครับนะ ก็ครบแล้วนะครับ3จุดนะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆนะครับจริงๆที่ว่าเราสามารถตั้งแคมป์ได้นะครับก็จะเป็นจุดแรกนะครับจุดแรกกับจุด2นะครับ ส่วนจุด3เนี่ยคือเหมาะกับที่มาเช้าเย็นกลับนะครับอันนั้นน่าจะเหมาะสุดนะครับ ก็เขื่อนลำตะคองนะครับ <coughs> ก็อยู่ฝั่งหนองกระทุ่มนะครับ บ้านหนองกระทุ่ม ส่วนหมาย ที่ว่าน้าบอมชื่นชอบนะครับ น่าจะเป็น หมายแรกที่ว่าเคยมาแล้วได้ปลา ไซส์สวยๆนะครับ <coughs> ส่วนหมายนี้ก็
หมายที่สอง
หมายที่2นี้ก็ถือว่าโอเค แต่อุปสรรคก็จะมีพวกโขดหินนะครับก็เลือกจุดเอานะครับ ถ้านะสนใจนะครับก็มาลองดู สักครั้งนะครับที่เขื่อนลำตะคองครับหมายธรรมชาติครับหมายฟรีครับนะ สำหรับทีนี้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับสำรวจหมาย ก็ให้ นาๆครับที่ชื่นชอบตกปลานะครับหมายธรรมชาตินะครับ หมายธรรมชาติครับ จะเอาแน่เอานอนก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นเอานะครับกับอาจจะมีพวกเหยื่อ แต่ละท่านครับนะเหยื่อของน้าแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับก็มาลองดูได้นะครับ สำหรับทริปนี้ครับก็นาวมก็ ต้องขอตัว กลับก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ตกปลาที่ไหนครับก็เลยพา มาสำรวจหมายครับหมายธรรมชาตินะครับ ตามที่ นานะ ขอมานะครับก็เลยนบอมก็เลยจัด สรร หมายธรรมชาติที่เขื่อนลำตะคองให้นะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็วันนี้คงนบอมคงไม่ได้พาไปนะครับฝั่ง เขาน้อย อันนี้ก็เป็นหมายอีกหมายหนึ่งนะครับที่นบอมเคยไปตกแล้วก็มี บรรดาพี่ๆนะนะครับก็ไปตกกันเยอะนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกปลาตะเพียน ปลากระมังปลานิล แล้วก็มียี่สกครับก็ พอมีนะครับยี่สกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนบอมขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ